อาเซียนตะลึงสถิติโค้ชโย่งคุมทัพช้างศึกทีมชาติไทย U23 โคตรเฉียบ ขณะที่โจนาธานบอกนี่คือสุดยอดโค้ชด้านสื่อชื่อดังบอกไทยเวียดนามจะควงกันเข้ารอบมองข้ามเกาหลีใต้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานกันแบบจัดเต็มนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานกันหน่อย ทัพช้างศึกภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะเนี่ยผ่านการแข่งขันไป 2 นัดผลงานน่าพอใจนะครับเก็บได้ 4 แต้มมีคะแนนเท่ากับเกาหลีใต้ ด้วยการเสมอเวียดนาม 2-2 และชนะมาเลเซีย 3-0 เกมลุกบุกสะเดาอย่างมากนะครับ 2 นัดยิงได้ 5 ประตูด้วยกัน โอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของทีมชาติไทยอยู่ในกำมือของตัวเองนะครับ หากนัดต่อไปสามารถเสมอเกาหลีใต้ได้ ก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเลย หรือถ้าชนะก็จบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ ติดตามกัน ซึ่งนัดนี้จะแข่งขันในวันที่ 8 มิถุนายน เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทาง True ID แล้วก็แอป Eleven Sport นะครับ มาพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทย U23 กันหน่อย หลังจากที่ชนะมาเลเซียด้วยสกอร์ขาดลอย 3-0 เนี่ยโอ้โห แฟนบอลชาวไทยของเราก็ชื่นชมทีมงานนักเตะทีมชาติไทยชุด U23 มาก ๆ เลยนะครับ ทุกคนมีฟอร์มการเล่นที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นสุพนัทเหมือนตา ที่ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนำเป็นดาวซัลโวร่วม นิโคลัส มิเคลสัน โอ้โห แบ็คขวาเปิดอย่างกับยุโรปจริง ๆ แบบเทนอาโนเลยนะครับ แล้วก็มีเบนจามินเดวิดความสามารถเฉพาะตัวเหลือล้นจริง ๆ ดูแล้วเพลินมาก เช่นเดียวกับชานรงค์พรหมศรีแก้วก็เปิดบอลแม่น กฤษดากับธนวัฒน์ก็คุมกลางดี ส่วนโจนาธานเข็มดีกับวันชาติถึงแม้จะมีข้อผิดพลาด แต่โดยรวมแล้วก็ยังมีอนาคตเช่นเดียวกับประตูอย่างนพพลละครพลก็เซฟนะครับ ออกบอลดีด้วย นอกจากต้องชื่นชมนักเตะแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาชื่นชมโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะกันหน่อยนะครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเข้าใจโค้ชโย่งว่าช่วงที่ผ่านมากดดันเพราะโค้ชโย่งเนี่ยโดนตำหนิอย่างหนักจากแฟนฟุตบอลชาวไทยหลังจากเสมอเวียดนาม แต่พอโค้ชโย่งพาทีมชนะมาเลเซียปุ๊บเนี่ยโอ้โหกระแสในการชื่นชมโค้ชโย่งก็มีมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยโค้ชโย่งยังมีสถิติที่น่าจดจำอย่างมากในการคุมทีมชาติไทย U23 นะครับทำเอาแฟนบอลชาวไทยแฟนบอลชาวอาเซียนเนี่ยตื่นและตะลึงเหมือนกันนะครับ โดยสถิติเนี่ยมีดังต่อไปนี้นะครับ โค้ชโย่งเนี่ยเป็นโค้ชคนแรกที่พาทีมเก็บชัยชนะนอกบ้านในการแข่งขันรอบสุดท้ายของเอเชียนะครับ คือตอนที่นิชิโนะคุมทีมชาติไทยชนะบาเลเนี่ยครั้งนั้นคือไทยเป็นเจ้าภาพแต่โค้ชโย่งเนี่ยคือโค้ชคนแรกนะครับพาทีมชาติไทยไปชนะในรอบสุดท้ายเอเชียนอกบ้านได้นอกจากนี้นะครับโค้ชโย่งยังเป็นโค้ชคนแรกที่พาทีมเก็บแต้มต่อเนื่อง2เกมติดในรอบแรกและเก็บแต้มได้ไม่ถึง4แต้มโดยสถิติเก่าเนี่ยเป็นของโค้ชนิชิโนะที่คุมทีมเก็บได้3แต้มจาก2เกมแรกแต่โค้ชโย่งทำได้ดีกว่าเก็บได้4แต้มจาก2เกมแรกนะครับนอกจากนี้โค้ชโย่งนะครับ ยังเป็นโค้ชคนไทยคนแรกที่พาทีมเก็บชัยชนะในรอบสุดท้ายเอเชียก่อนหน้านี้ปี 2016 ที่กาตาร์เนี่ยตอนนั้นเป็นโค้ชซิโก้นะครับคุมทีมชาติไทยคุม3นัดรอบแรกเสมอ2แพ้1แต่โค้ชโย่งคุมรายการนี้โอ้โหพาทีมชนะเลยเรียกได้ว่าสถิติของโค้ชโย่งไม่ธรรมดาและตอนนี้เนี่ยโค้ชโย่งก็มุ่งมั่นทุ่มเทอย่างสุดความสามารถนะครับที่จะพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้โค้ชโย่งบอกแล้วนะครับนัดเจอเกาหลีใต้ฟุตบอลโลกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้บอกเลยเขาจะพาทีมสู้ให้อย่างสนุกที่สุดนะตอนนี้โค้ชโย่งเริ่มมีความมั่นใจอย่างมากนะครับแล้วก็มีหนึ่งนักเตะทีมชาติไทยU23 ตัวหลักที่ออกมาชื่นชมโค้ชโย่งแล้วก็บอกว่าโค้ชคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโค้ชที่ของดีของวงการฟุตบอลไทยนะครับเขาคนนั้นก็คือโจนาธานเข็มดีนะครับกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กวัย 20 ปีได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับหลังจบเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียได้อย่างน่าสนใจนะครับโจนาธานเข็มดีเขาบอกว่าสำหรับในวันนี้เขาต้องขอขอบคุณโค้ชโย่งและโค้ชโชคที่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆพวกเราคนไทยควรที่จะคอยสนับสนุนกันไม่ใช่มาว่ากันเองนอกจากนั้นยังเป็นการทำร้ายจิตใจนักเตะเองด้วยซ้ำถ้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฟุตบอลก็ควรที่จะเชียร์อยู่เงียบๆสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนบอลไทยทุกคนที่จริงใจและคอยสนับสนุนนักเตะทีมชาติไทยและโค้ชโย่งรวมถึงสตาฟโค้ชทุกคนอยู่เสมอทุกคนพร้อมจะทำเต็มที่เพื่อมอบความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนนะครับเรียกได้ว่าโค้ชโย่งเนี่ยถ้าเราดูสังเกตนะครับเป็นโค้ชที่ได้รับความเชื่อถือจากนักเตะทีมชาติไทย U23 ชุดนี้อย่างมากทุกคนฟังโค้ชโย่งหมดนะครับเพราะเขาเนี่ยจิตวิทยาค่อนข้างดีแต่ก็ยังต้องบทพิสูจน์อีกนะครับยังดีใจได้ไม่สุดเพราะนัดต่อไปคืองานหนักที่เจอกับเกาหลีใต้ถ้าเกิดโค้ชโย่งพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทย จะ ให้กำลังใจและมองโค้ชโย่งดีมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนถ้าโค้ชโย่งทำได้ซึ่งโค้ชโย่งเขาก็มุ่งมั่นทุ่มเททำมันอย่างเต็มที่แน่นอนยังไงซะแฟนบอลชาวไทยก็ติดตามให้ดีนะครับเรียกได้ว่ากระแสทีมชาติไทย U23 ตอนนี้กำลังคึกคักสุดๆนะครับทุกคนเนี่ยมุ่งสมาธิที่ทีมชุดนี้ก็หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จในนัดที่เจอเกาหลีใต้เสมอก็เข้ารอบแล้วนะครับในวันที่ 8 มิถุนายน 2 ทุ่มตรงอีเลเว่นสปอร์ตและ 2ID ถ่ายทอดสดนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีสื่อเมืองนอกนะครับเขาออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับการแข่งขันในกลุ่มที่ทีมชาติไทยอยู่เกี่ยวกับว่าใครจะเป็น2ทีมที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับณตอนนี้เนี่ย ทีมชาติไทยเกาหลีใต้เนี่ยมีคะแนนเท่ากันที่4คะแนนประตูได้เสียก็เท่ากันส่วนเวียดนามเนี่ยมีอยู่2คะแนนแต่นัดสุดท้ายเนี่ยเวียดนามจะเจอกับมาเลเซียที่ตกรอบไปแล้วขณะที่ไทยเราจะเจอกับเกาหลีใต้เพราะฉะนั้นสนุกมากแต่ถ้าเกิดมินิลีกขึ้นมาเนี่ยเราเป็นฝ่ายได้เปรียบและเราจะได้เข้ารอบนะครับพูดง่ายๆสื่ออย่าง ESPN นะครับได้ออกมาวิเคราะห์และบอกชัดเจนเลยนะครับว่าทั้งทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามมีโอกาสที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทั้ง2ทีมเลยนะครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีสิทธิ์จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่พวกเขายังต้องเจอกับกระดูกชิ้นโตอย่างเกาหลีใต้ซึ่งเป็นแชมป์เก่ารายการนี้แต่อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยไร้ความกดดันในการแข่งขันหลังจากแข่งขันครั้งที่แล้วเนี่ยสามารถทะลุไปจนถึงรอบ8ทีมสุดท้ายได้แถมยังมีสุพนัทเหมือนตาที่กดไปแล้ว3ประตูในการแข่งขันและเป็นดาวซัลโวร่วมขณะที่เจ้าตัวเนี่ยก็ถูกยกย่องให้เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่สามารถยิงประตูในศึกฟุตบอล AFC Champions League เป็นนักเตะดาวรุ่งระดับเอเชียไปแล้วช่วยทีมชาติไทยได้แน่นอกจากนี้ยังมีเอกนิษฐ์ปัญญาธนวัฒน์และมีพี่ใหญ่อย่างกฤษดากาแมนเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ทีมชาติไทยจะชนะเกาหลีใต้ได้อันนี้เป็นสื่อเมืองนอกอย่าง ESPN เขาออกมาวิเคราะห์เลยนะครับนอกจากนี้เขายังบอกว่าทีมชาติเวียดนามก็มีจุดเด่นตั้งแต่ยุคปาร์คฮังซอจนมายุคของกงโอคยอนนัดแรกเสมอทีมชาติไทยนัดที่2ก็สู้ได้อย่างสนุกและก็เสมอกับเกาหลีใต้นัดที่3ถ้าชนะมาเลเซียที่ตกรอบไปแล้วโอกาสที่เวียดนามเข้ารอบก็มีค่อนข้างสูงนะครับเขาบอกว่าหากเสมอกัน3ทีมทุกทีมจะมี5คะแนนเท่ากันและทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติเกาหลีใต้ส่วนเวียดนามเอาชนะทีมชาติมาเลเซียจะไปดู head to head และผลต่างประตูที่ทำได้เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยโอกาสเข้ารอบมากที่สุดถ้าเกิดเสมอเกาหลีใต้ได้เพราะฉะนั้นชะตาอยู่ในมือตัวเองของทีมชาติไทยนะครับอันนี้เป็นสื่อนอกออกมาเปิดเผยและเขาบอกว่าเวียดนามก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับการเจอมาเลเซียเพราะมาเลเซียก็เล่นเพื่อศักดิ์ศรีนะครับอ่ะยังไงก็ติดตามเกมเจอเกาหลีใต้เนี่ยผมบอกเลยเป็นการชี้วัดมาตรฐานของทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับถ้าเกิดเราสามารถผ่านเกาหลีใต้เนี่ยบอกเลยกระแสฟุตบอลไทยจะโด่งดังสุดๆแน่นอนยังไงก็ติดตามกันนะครับโอ้โหกระแสทีมชาติไทยU23 ตอนนี้ดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆอย่าลืมให้กำลังใจโค้ชโย่งและทีมงานนักเตะทีมชาติไทยU23 ทุกคนนะครับผมเชื่อทุกคนทำหน้าที่อยู่อย่างสุดความสามารถแน่นอนและจะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ